สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ รู้ไว้ใช่ว่า รายการที่จะนำสาระนะครับผมเรื่องน่ารู้มาเล่าสู่กันฟังในทุกๆสัปดาห์ เรื่องราวของเราในวันนี้เป็นเรื่องที่หลายคนรู้จักดีนะครับ มีใช้ในชีวิตประจำวันแต่ว่ากลับไม่รู้ว่าที่มาของมันคืออะไร เรื่องของ sticker ในสังคมไทย อยู่กับเราในวันนี้นะครับเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านประวัติศาสตร์ไทยและเจาะจงเฉพาะประวัติศาสตร์ของ sticker ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์มนตรีศรีอริยมงคลครับผม สวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับ พูดถึงเรื่อง sticker ที่จริงแล้วก็อยู่ในสังคมไทยมาตั้งช้านานแล้วแหละ ถ้าจะให้ย้อนกลับไป ก็ย้อนกลับไปในยุคของพระเจ้าเอกทัต ครั้งนั้นข้าศึกได้ตั้งค่ายล้อมกรุงศรีอยุธยาเอาไว้ ชาวบ้านได้สร้างประตูลับเอาไว้ติดต่อกับคนภายนอกในเวลาค่ำคืน นายมิ่ง ซึ่งเป็นคนเฝ้าประตู ไม่อยากให้ข้าศึกได้รู้ถึงความลับของประตูแห่งนี้ จึงใช้ใบลานทาด้วยขี้ควาย แล้วประทับบนประตูว่าปิดเบาๆ
เออ จริงเหรอฮะ
จริง ต่อมาในยุคธนบุรีเป็นยุคที่ชาวบ้านได้เข้ามาตั้งรกรากในพระนครมากขึ้น เมื่อมีคนมาก ช้างซึ่งเป็นยานพาหนะก็เยอะไปด้วย
ครับ
จนกลายเป็นชุมชนแออัด จึงต้องเขียนป้ายประกาศแปะด้วยแป้งเปียกไว้หน้าประตูบ้านว่ากรุณาอย่าล่ามช้างขวางทวารเข้าออก
นะฮะสมัยก่อนช้างมันเยอะขนาดนั้นเลยเหรอ
เยอะ ที่มันเยอะก็เพราะว่าในยุคเริ่มสร้างกรุงธนบุรี ต้องใช้ไม้เป็นจำนวนมาก ชนชั้นแรงงานต้องเข้าไปอยู่ในป่าครั้งละนานๆ จนเกิดอาการเครียดคิดถึงบ้าน คิดถึงเมียมีอยู่วันหนึ่งมีคนเขียนคำว่าเห็นงานเป็นลม เห็นนมสู้ตาย ไว้ที่ขาช้างด้านหลัง
แปลว่ามิติทางสังคมของสังคมในยุคนั้นเนี่ย
นับจากนั้นมา sticker จึงมีบทบาทสำคัญในระบบโลจิสติกในบ้านเรา โดยแปะไว้ที่ท้ายรถสิบล้อ จากวัฒนธรรม sticker ในประเทศของเรานำเอาไอเดียเนี้ยไปพัฒนาเป็น sticker เพื่อสื่อสารส่งต่อความรู้สึกโดยที่ไม่ต้องพึ่งพาทักษะภาษาใดๆเลย จนทำให้ sticker ประสบความสำเร็จ เท่านั้นยังไม่พอ sticker ยังมีการพัฒนาขึ้นไปอีกระดับหนึ่ง
そうですね。あれはもうあのー本当に
มันเป็นเรื่องบังเอิญมากครับ
偶然でした。
ตอนนั้นผมไปพักร้อนอยู่ที่พัทลุง
その時僕はあのーパトルン県であのバカンス中でして、
ผมได้พบกับหนังตะลุง คือมันมหัศจรรย์มาก
あの夕方にあのある大学の
สำหรับคนไทย มันอาจจะเป็นแค่การแสดงพื้นบ้านโบราณธรรมดาแต่สำหรับผม
フリーマーケットで見に出まして、えー、涙が出ちゃいました。
มันคือรูปแบบไฟล์จิฟแบบดั้งเดิมเลยนะครับ
そうですね、あれはあの本当に素晴らしかったです。
จากนั้น ผมก็เริ่มสังเกตเห็นวัฒนธรรมจิฟที่ซุกซ่อนอยู่ในเมืองไทยมากขึ้น
偶然ではあるんですけども、あのまあ、スタンプでもあのとても考えたんですが、本当にコロッと
และด้วยไอเดียของการขยับซ้ำๆ
なるぐらい、
จึงถูกพัฒนากลายเป็น sticker ยุกยิก
まあ、タイ人に伝えやすい
ที่สามารถถ่ายทอดอารมณ์ได้มากกว่า
スタンプ。
แต่วิวัฒนาการ sticker ยุกยิกก็ได้ก้าวกระโดดขึ้นไปอีกในช่วงระยะเวลาสั้นๆ มันได้ผสมผสานเข้ากับอารมณ์ขันระดับชาติของเราจนกลายเป็น sticker ยุกยิกที่มีมุกตลกคลาสสิกขึ้นเป็นครั้งแรกในประเทศไทย
sticker ขายหัวเราะยุกยิก
มึงมันขายของนี่หว่า
ไม่ได้ขายของ ขายหัวเราะ
กลับมาแล้วพี่น้อง sticker ขายหัวเราะยุกยิกเอาไปโหลดยิงมุกกันให้ชิคๆได้แล้ววันนี้ ขายหัวเราะยิ่งยุกยิกก็ยิ่งฮา
จบสักทีขายของสมัยนี้ ยากจังเลยเว้ย